สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวพาออกมาเบิงสวนหลังบ้านนะคะ หลังจากที่เมื่อวานฝนตกทั้งวันแล้วก็มีลูกเห็บนะคะ มาเบิงกันว่าพืชผักของเฮาที่แม่เหมียวลงไว้เนี่ยสิได้รับความเสียหายบ่นะคะ เป็นจั่งใดเป็นตาได้กินบ่น้อนี่ค่ะ ตั้งแต่ลงไว้แม่เหมียวก็บ่ค่อยได้ออกมาเบิงนะคะ มีแต่แฟนเพิ่นเบิงให้เนี่ยค่ะ หญ้าหลายหลายค่ะ แต่ตรงนี้เป็นต้นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งนี่แฟนเพิ่นจะบ่ให้ถอนหญ้านะคะ เพิ่นต้องการให้หญ้าคุ้มๆแบบนี้ เพราะว่ามันจะซอยให้ดินชุ่มได้นานนะคะ เพิ่นบ่ให้ถอน อันนี้แม่เหมียวสิบ่ถอนให้เพิ่นจักเทื่อนะคะ แล้วก็ส่วนทางนี้หอมนะคะ หอมที่แม่เหมียวเคยทำคลิปไว้นะคะ ที่มาปลูกผักอยู่หลังบ้านนี่นะคะ งามงามเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ <laughs> กำลังจะได้กินนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวพาย่างเบิ่งนะคะว่าเฮาได้หยังแน่นะคะ ถึงฝนตกมื้อวานแล้วก็มีลูกเห็บ แต่ว่าผักเฮาบ่เสียหายนะคะ ยังเป็นต้นอยู่ แต่ว่าอันไอเบี้ยผักต่างๆที่แม่เหมียวโรยไว้บ่งอกจ้ะ บ่งอก อยู่หลังบ้านนี่บ่งอกนะคะ ตรงนี้เป็นต้นพริกนะคะ อันนี้ต้นพริกกะงอกอยู่ แต่ว่าเพิ่นคือพังยับเยินแบบนี้ ลูกเห็บตกคักหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งเบี้ยพริก จะใหญ่ให้แม่เหมียวบ่น้อ พอได้ไปปลูก แต่จะบ่ได้กินลูกแดงนะคะ คงจะเป็นได้แต่ลูกอ่อน แล้วก็ทางนี้ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งที่แม่เหมียวโรยไว้ เพิ่นกะต้นกระจัดกระจายนะคะ เพราะว่าลูกเห็บตกคักเด้มื้อวานนี่ค่ะ ตกคักตกแฮงพร้อมนะคะ แล้วอันนี้เป็นทั้งต้นถั่วพุ่มนะคะ นี่ถั่วพุ่ม แม่เหมียวบ่ทันได้มาหลกหญ้าให้เพิ่นนะคะ ถั่วพุ่มนี่เป็นถั่วพุ่มอยู่ฝรั่งนะคะ แต่แม่เหมียวปลูกปีแรก ก็บ่รู้คือกันว่ามันจะเป็นจั่งใดนะคะ อันนี้เป็นถั่วลันเตา ถั่วลันเตาหวาน เดี๋ยวแม่เหมียวจะต้องมาถอนหญ้านะคะ มาถอนหญ้าแล้วแม่เหมียวก็จะได้หาไม้ยาวๆแบบนี้ สูงๆแบบนี้มาเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าอันนี้แม่เหมียวใส่ไม้เตี้ยปักไว้เพื่อว่าต้องการจะรู้ว่าต้นเพิ่นงอกหมดบ่นะคะ สรุปก็คืองอกเกือบหมดนะคะ เกือบทุกต้นนะคะ งอกเกือบทุกต้นนี่ค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกมาอีกแล้วค่ะ แม่เหมียวจะพามาถอนเอาหอมไปทำกับข้าวนำแน่มื้อนี่ ไปเบิ่งในห้างแล้วมันแพงคักไหมค่ะ ปีนี้ผักแพง แม่เหมียวก็เลยจะมาถอนเอาต้นใดที่เพิ่นใหญ่ๆแน่ ไปทำกับข้าวนะคะ ลืมเอามีดมา แฟนบอกว่าให้เอามีดมาตัด แม่เหมียวก็ลืมเอามานะคะ คลิปนี้แม่เหมียวกะ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝนตกมาแล้วแม่เหมียวขอถอนผักก่อน ถอนเอาต้นหอมนี่ค่ะ ถอนเอาต้นหอมนี่ หรือว่าจะกลับไปเอามีดอยู่ในบ้านมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวแหน่เด้อค่ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ พาชมสวนแค่นี้ล่ะค่ะ สวนน้อยๆ อยู่หลังบ้านลงไว้พอได้กินนี่จ้า